ดราม่าระอุไม่พัก YG เล่นกับใจคนไทย ปม TREASURE พรีเซนเตอร์เบียร์กัมพูชา กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ฝั่งไทยยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง หลังมีรายงานว่า Ganzberg แบรนด์เบียร์รายใหญ่จากกัมพูชา ประกาศแต่งตั้ง TREASURE เป็น Global Brand Ambassador ประจำปี 2026 ส่งผลให้แฟนคลับไทยจำนวนมากแสดงความไม่พอใจ และตั้งคำถามต่อการตัดสินใจของ YG Entertainment หลังข่าวถูกเผยแพร่ออกมา #วิจารณ์เริ่มติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียไทย แฟนคลับไทย มองว่าการรับงานดังกล่าวอาจส่งผลเชิงลบต่อภาพลักษณ์ของวง และสะท้อนแนวทางการบริหารของค่าย ที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ มากกว่าความรู้สึกของฐานแฟนคลับหลักอย่างประเทศไทย เสียงแฟนแตกเป็นสองฝั่ง แฟนไทยส่วนหนึ่งแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่สามารถสนับสนุนต่อได้ พร้อมโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อ อาทิ รับงานแบบนี้ไม่ไหวจริงๆ ขอถอยออกมาดีกว่า ไม่ได้โกรธศิลปิน แต่รับไม่ได้กับการตัดสินใจของค่าย ขอหยุดติดตามชั่วคราว เพราะมันกระทบความรู้สึก หลายความเห็นสะท้อนว่าการตัดสินใจดังกล่าวไม่คำนึงถึงบริบทสังคม และความอ่อนไหวของแฟนไทยทำให้รู้สึกว่าความผูกพันที่มีต่อวงกำลังถูกมองข้าม อีกเสียง สงสารศิลปิน ขออย่าทิ้ง TREASURE ไว้ข้างหลัง ขณะเดียวกันแฟนคลับอีกกลุ่มออกมาเรียกร้องให้แยกแยะระหว่างศิลปิน กับการบริหารงานของค่าย พร้อมขอร้องไม่ให้เลิกสนับสนุนวง โดยมีคอมเมนต์สะท้อนใจเช่น ศิลปินไม่ได้เป็นคนเลือกงาน อย่าโทษเด็กๆเลย ถ้ารัก TREASURE จริง อย่าเพิ่งเลิกติดตาม ให้กำลังใจกันดีกว่า โกรธค่ายได้ แต่ขออย่าทิ้งศิลปิน เพราะเขาไม่ใช่คนตัดสินใจ เสียงฝั่งนี้มองว่าการคว่ำบาตรหรือการเลิกติดตาม อาจส่งผลโดยตรงต่อศิลปิน ซึ่งเป็นผู้รับแรงกดดันมากที่สุดในสถานการณ์นี้ 2 เหตุผลหลักที่แฟนไทยรับไม่ได้ 1. ภาพลักษณ์ประเทศที่เชื่อมโยงข่าวอาชญากรรม แฟนคลับจำนวนไม่น้อยหยิบยกประเด็นข่าวแก๊งสแกมเมอร์และคดีอาชญากรรมข้ามชาติที่มีผู้เสียชีวิต รวมถึงกรณีชาวเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อ มาเป็นเหตุผลสำคัญ โดยมองว่าการส่งศิลปินไปเป็นตัวแทนแบรนด์ระดับชาติของกัมพูชาในช่วงเวลานี้ อาจถูกมองว่าเพิกเฉยต่อความสูญเสีย และกระทบภาพลักษณ์ทางสังคมของวงในระยะยาว 2. ความอ่อนไหวจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา การเห็นศิลปินที่ตนรัก ไปเป็นหน้าตาให้กับแบรนด์กัมพูชา ทำให้แฟนไทยบางส่วนรู้สึกอึดอัดใจ และมองว่าค่ายไม่ให้ความสำคัญกับตลาดหลักอย่างประเทศไทย ปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยคือหนึ่งในฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งที่สุดของ TREASURE การตัดสินใจรับงานที่กระทบความรู้สึกแฟนไทยอย่างรุนแรง จึงถูกมองว่าเป็นเกมเสี่ยงของ YG Entertainment ที่อาจไม่คุ้มกับผลลัพธ์ หากกระแสลดการสนับสนุนยังคงลุกลาม ต้องจับตาดูว่าค่ายจะออกมาเคลื่อนไหวหรือสื่อสารอย่างไร เพื่อเรียกความเชื่อมั่นและศรัทธาของแฟนคลับไทยกลับคืนมาอีกครั้ง
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN